สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านวันนี้นะครับทาง ศูนย์เรียนรู้ของเราหรือบ้านสวนสุอุ้มของเรานะครับวันนี้จะพาทุกท่านมา รีวิวนะครับนะ โรง เพาะเห็ดนะครับนะแบบประหยัดนะครับ แล้วก็ ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับนะใช้พื้นที่น้อยๆนะครับนะก็ นี่เลยนะครับนะก็โรง เพาะเห็ดนะครับนะของเรานะครับนะที่ มีขนาดนะย่อมเยานะครับนะแล้วก็ใช้ งบประมาณนะครับนะไม่ถึง 500 บาทนะครับนะไม่ถึง 500 บาทนะครับนะก็ ขนาดของกว้างยาวนะครับนะก็ ตรงนี้นะครับนะที่ทาง ศูนย์ของเราทำนะครับนะก็เป็น โรงเพาะเห็ดนะครับขนาดนะจุได้ประมาณ 300 ก้อนนะครับ นะก็มีความ กว้างอยู่ที่1เมตร50นะครับนะแล้วก็ ความยาวนะครับนะอยู่ที่2เมตรนะครับนะอันนี้ก็ ความสูงนะครับนะอยู่ที่180เซนติเมตรครับนะ180เซนติเมตรก็เมตร80นั่นเองนะครับนะก็ นะครับนะวิธีการทำของเรา นะครับนะเราก็จะมีการ นะครับนะด้านล่างนะครับนะด้านล่างเราก็จะมีการ ฝังเป็น กระเบื้องนะครับนะใช้ กระเบื้องนะครับนะด้านกว้างก็ใช้กระเบื้องอยู่ ข้างละ3แผ่นนะครับนะรวมกันเป็น6แผ่นนะครับแล้วก็ ด้านยาวนะครับนะด้านยาวก็ใช้กระเบื้องอยู่4แผ่น ข้างละ4แผ่นก็เป็น8แผ่น นะครับนะกระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องเก่าๆ นั่นเองนะครับนะก็ ตรงนี้นะครับนะเราใช้ ชั้นวางนะครับนะก็ใช้ไม้ยูคา นะครับนะบนเพดานนะครับก็ใช้ กระเบื้องเก่านะครับนะประมาณ คือใช้อยู่8แผ่นนะครับนะ8แผ่นก็ แถวละ4แผ่นนะครับนะแถวละ4แผ่นก็ ต่อกันเป็น2แผ่นนะครับนะซึ่งกระเบื้องก็เป็น กระเบื้องเก่านะครับนะที่ เราซื้อมานะครับนะใน ราคาแผ่นละ10 บาทนะครับนะรวมทั้งหมดก็ใช้ อยู่ นะครับนะก็ข้างบน8นะครับนะข้างล่าง นะครับนะเป็น14แผ่นนะครับนะก็เป็น ใช้อยู่ประมาณ22แผ่นนะครับ นะ22แผ่นแล้วก็ใช้สแลน นะครับนะสแลนสีดำนะครับขนาด 80% นะครับนะ 80% ก็ใช้ อยู่ที่ เมตร50บวกเมตร50เป็น3เมตรนะครับ แล้วก็บวกกับ2เมตรบวก2เมตรก็เป็น4เมตรทั้งหมดก็7เมตรนะครับนะใช้7เมตรนะครับนะเม็ดละ 25 บาทนะครับ เม็ดละ25 บาทก็รวมเบ็ดเสร็จ นะครับ แล้วก็มีตะปู3กับตะปู4อีกนะครับอย่างละกิโล นะครับรวมแล้วก็ <coughs> ตัวนี้นะครับนะใช้ งบประมาณนะครับนะไม่ถึง 1,000 บาทนะครับนะนี่ก็คือ เป็น แหล่ง สร้างอาหารให้เราอีกนะครับอันหนึ่งนะครับนะนี่ก็เป็น แนวทางนะครับนะให้ ทุกท่านที่สนใจการ เลี้ยงเห็ดนะครับนะเพาะเห็ดก็ สามารถที่จะมาดูมาศึกษาดูได้นะครับนะนี่ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับนะก็ <coughs> นะครับนะอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับ ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าสนใจก็ยินดี นะครับ มาศึกษาดูงานได้ที่บ้านสวนสุขอุ้มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปสั้นๆไปก่อนสวัสดีครับ